ใกล้สิฮอดยามร้อน ฟ้อนใส่แดด พาดแคดแลดหนาวมาซ้อนสะออนหยัง อากาศปอบ อยากมอบค้อนสอนและสั่ง เป็นตาซังคักแค้น ขนแขนลุก สวัสดีค่ะ TASSANEE เว้าไทยไปอังกฤษมื้อนี้เนาะค่ะกลับมาต่อที่ EP ที่ 2 ว่าด้วยเรื่องของคำพ้องเสียงระหว่างเสียงภาษาอังกฤษแล้วก็เสียงภาษาอีสานนะคะมื้อนี้เหมือนเดิมค่ะเตยเอากลอนมาให้หนึ่งบทเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้สังเกตว่าในกลอนบทหนึ่งนั้นมีคำพ้องเสียงของภาษาอีสานเนี่ยตรงกับภาษาอังกฤษเนี่ยจักคำใช้เวลา1นาทีย้อนกลับไปเบิ่งก็ได้ค่ะ บทแรกนะคะ ใกล้สิถึงยามร้อนฟ้อนใส่แดด คำว่าฮ้อนบ้านเฮาก็คืออากาศร้อน ซึ่งตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า hot H O T hot แปลว่าร้อนเหมือนกันค่ะคำนี้ใกล้เคียงนะคะคำต่อไปค่ะ แดด แดดบ้านเฮาก็คือแสงแดด แสงตะเวนนะคะคำนี้ก็ออกเสียงคล้ายๆนะคะ ตรงกันกับคำว่า dad D A D D A D dad แปลว่า พ่อ คันผู้ใดอยากออกน่ารักน่ารักแน่เขาก็เอิ้นคำว่า daddy daddy นะคะ ต่อไปบทที่ 2 พาดแขดแลดหนาวมาซ้อนสะออนหยังคำแรกเลยค่ะ พัดบ้านเฮาแปลว่าแต่ภาษาอังกฤษ pad pad P A D pad แปลว่าผ้าอนามัยคำต่อไปค่ะ cat lad cat lad เต้ยจะแบ่งคำนี้ออกเป็น2คำนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น2เสียง เสียงแรกก็คือคำว่า cat C A T cat แมว เสียงที่2 rat R A T rat แปลว่าหนูภาษากลางเราจะเห็นได้ชัดว่าเวลาออกเสียงควบกล้ำรอเรือรอริง sorry <laughs> รอเรือหรือลอลิงนี้มันจะชัดเจน แต่ภาษาอีสานเนี่ยบ่ได้แบ่งชัดเจน เพราะนั้นเตยก็เลยเอาคำว่า แรดมาเทียบเสียงกับคำภาษาอังกฤษว่าแปลว่าหนูนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าหนาว หนาวก็คือเป็นคำบอกลักษณะอาการความรู้สึกนะคะว่าเฮาหนาว อากาศมันหนาวสินะแต่ภาษาอังกฤษนะคะมันก็ไปตรงกับคำว่า now N O W now แปลว่า เดี๋ยวนี้ขณะนี้นะคะคำต่อไปค่ะหยังคำว่าหยังในภาษาอีสานเฮาเอาไว้ใส่ในประโยคคำถาม เจ้าชื่อหยัง กินข้าวกับหยัง มันก็จะตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า young young แปลว่าหนุ่มสาว วรรคที่ 3 นะคะ ของกลอนในบทนี้ อากาศปอบ อยากมอบค้อนสอนและสั่ง ปอบมึงเอ้ย บอกบ่ฟังคำว่าปอบ คือเป็นผีชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามหมู่บ้านในภาคอีสานนะคะภาคอีสานเฮามีหลายหลายผี เดี๋ยวมื้อหลังจะมาเล่าเรื่องผีอื่นค่ะมื้อนี้เอาแค่ผีปอบพอนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเต้ยก็ไม่ได้ที่จะไปลบหลู่อะไรประการไหน เพียงแต่ว่าอยากจะใช้คำนี้เพื่อที่จะเอามาเทียบเสียงคำศัพท์ในภาษาบ้านเฮาว่ามันตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า pop p o p pop นะคะ ก็จะแปลว่าโด่งดังนะคะ pop ย่อมาจากคำว่า popular คำต่อไปนะคะ มอบค่ะ มอบก็คือการยื่นให้ยกให้มอบให้มีเสียงใกล้เคียงกับคำว่า mop mop ที่แปลว่าไม้ถูนะคะ สั่ง การสั่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ภาษาอังกฤษก็จะสะกดด้วย sung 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 แปลว่าร้องเพลงเหมือนกันค่ะ เหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าการใส่คำว่า sing กับการใส่คำว่าสั่งเฮาสิใส่กันคนละเวลาในภาษาอังกฤษนะคะ วรรคสุดท้ายของกลอนบทนี้นะคะ เป็นตาซังคักแค้นขนแขนลุก ขนแขนลุก <laughs> โอ้เป็นตาซังคักแค้นขนแขนลุกว่าติคำว่าเป็นตาซังเฮาเอาคำว่าซังไปแล้วเนาะค่ะข้ามไป แค้น แค้น อาการแค้นก็คือ อาการที่เฮาเครียดเฮาโมโห แต่ว่าอย่าไปเครียดเถาะเนาะค่ะเนาะอย่าไปแค้นเถาะมันบ่ดีนะคะ ซึ่งมันจะไปตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า can นี่ positive เลยค่ะคำนี้มีความหมายบวก can แปลว่าสามารถ I can do ฉันสามารถทำ I can do it ฉันสามารถทำมันได้คำสุดท้ายค่ะ look look แปลว่ามอง ตรงกับคำบ้านเฮาก็คือ ลุกขึ้นนะจากที่อาการเปลี่ยนการเปลี่ยนอิริยาบถนะจากนั่งกลายเป็นลุกนะลุกขึ้นนะเอาล่ะ จบไปแล้วคลิปที่ 2สำหรับคำพ้องเสียงระหว่างภาษาถิ่นอีสานบ้านเฮากับภาษาอังกฤษ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ชมจนถึงนาทีสุดท้าย หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยบอกต่อด้วยนะคะ คลิปต่อไปก็รออีกไม่นาน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของวันนะคะ Have a good rest of the day. ผู้ลังคนว่าขนแขน stand up อันนี้เอามาบอกให้มันม่วนซื่อๆว่าขนแขน stand up ขนแขนยืนขึ้นแต่จริงๆแล้วก็คือ goosebump นะคะ เขาใส่คำว่า goosebump นะคะ แปลว่าขนลุก